กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเครื่องบายมาร์คพระใหม่หนึ่งหกแปดนะครับ วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ มา รีวิวเอ่อรีวิวเหรียญนะครับ พระมหาสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่นะครับพระอารามหลวงนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อันนี้เป็นรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ ครบห้ารอบนะครับ ของ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์หรือ นะครับ <coughs> โอ้ยโทษทีโทษที วัดประดู่นะครับพระอารามหลวงนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เห็นสีกล้องแล้วก็ เนื้อทองแดงอีกแล้วครับท่าน <laughs> มีแค่งบน้อยนะครับงบน้อยก็มีแค่นี้นะครับมาดูกันเลยดีกว่า งบน้อยก็เนื้อทองแดงพอครับ เปิดกันเลย แต่เป็นเหรียญที่สวยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับผมบอกเลยทรงเสมานะครับเดี๋ยว มาส่องเลยดีกว่า ส่องเลยดีกว่าอืม ดูครับ มาดูความสวยของเหรียญครับ นี่โอ้ย คมชัดลึก อันนี้เป็น แกะมือนะครับเป็นเหรียญแกะมือนะครับ เป็นแบบนูนนูนต่ำนะครับอันนี้ นี่ครับคมชัดมากครับ นี่ลายกระหนกครับชัดๆโอ้โหเป็นเหรียญที่สวยจริงๆนะครับนี่ดูพี่ๆดู ชัดเปี้ย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยเออนี่ดู เม็ดตานี่ชัดๆเลยครับเม็ดตาหลวงพ่อนะชัดๆเลยครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยมากแกบอกคมจัดอะ นี่ครับเป็นเหรียญนูนต่ำนะ เป็นเหรียญแกะมือนะครับนี่ชัดมาก จากที่ผมผมไปหาข้อมูลมานะ เขาว่าเป็นเหรียญแกะมือนะครับ นี่น่าจะสร้างหกพันเหรียญหรือหกหมื่นเหรียญเนี่ยจำไม่ได้ครับ เป็นเหรียญที่สวยมาก ไม่ชัดไม่ชัด ดูที่พี่การแกะบล็อกนะครับ มาชมด้านหลังครับ ชมด้านหลังครับ นี่ เลขโค้ด ดูเอา เลขโค้ดดูเอาครับ เดี๋ยวก่อนลอง ส่องชัดๆครับ หนึ่ง หนึ่งอะไรเนี่ย หนึ่งห้าแปดแปดเก้า โหแบตก็จะหมด หนึ่งห้าแปดแปดเก้านะครับโอ้โหโค้ดชัดๆก็อาจจะถ่ายนานๆหน่อยนะครับคลิปนี้น่าจะได้แป๊บเดียวนะแบตจะหมดเลยมาที่ชาร์จแบตมา โอ้โหนี่ขอบปิ้นนะปิ้นนะครับตรงขอบเหรียญนะครับ รุ่นนี้มีเก๋ออกมาแล้วนะครับนี่ผมบอกเลย ของแท้นี่ก็ดูง่ายครับ <coughs> ชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ของเก๋นี่ผมเจอมาแล้วนะครับ พวกเม็ดตาอะไรเงี้ยไม่ค่อยชัดนะครับ หน้าก็ หน้านี้หลวงพ่อเข้าเรียวๆนะ แต่เหรียญเก๋นี่ ออกบวมๆนะ พิมพ์ก็ไม่พิมพ์ตัวหนังสือนี่ไม่ค่อยชัดหรอกครับ ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะ ผมเห็นมาแล้วแหละ แต่จะเช้าแล้วโอ้โห มีเก๋ด้วยรุ่นนี้ บล็อก เนี่ยครับ หน้าเขาจะหน้าหลวงพ่อนี่จะเรียวๆตรงๆนะ แต่พวกพาเก๋นี่มันบวมครับ นี่นะ คมชัดมากเส้นผมลูกเม็ดตานะ ของเก๋เม็ดตาไม่มีนะ ผมเห็น เออ ของเก๋เม็ดตาไม่มีนะครับ ผมเห็นแล้ว โห สวยจริงคมมากพี่ โคตรคมบอกเลย <coughs> เป็นพระอนาคตนะครับเนี่ย ราคาแรงอยู่นะ สวยจัด ดูดิ คมมากพี่ เหรียญสวยนะครับ ดู จุดไข่ปลานะครับ สวยนะครับ นี่ลายกระหนกเลยคมเป็นเส้นชัดเป๊ะเลยนะ มีเก๊ออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้ มีเก๊ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับส่องให้พี่ๆดูนะครับ ชมชมสม ชมความสวยนะครับ ชมความสวย อือหือไม่ค่อยชัดนี่ดูโอ้โห นี่ดูพี่ โอ้โหโคตรชัด นี่เก๊ดู เอ้ยเก๊วะของแท้ดูง่ายครับ นี่แท้แน่นอนครับ มาจากกลุ่มเลยนะเช่าจากกลุ่มเลยนะผม ดูดิ โคตรสวย โคตรสวย โคตรสวยนะครับ สวยจัด เป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วแต่คนสะสมด้วยนะครับนี่ คนมีงบน้อยก็ เนื้อเงินอะไร เนื้อเงินไป เนื้อทองคำไป เนื้อนวะไปนะครับ คนมีมีงบนะ สำหรับผมงบไม่มีนะครับ <laughs> ถ้ามีงบก็ เพื่อพวกพี่ๆกด subscribe กดสนับสนุนผมนะ ถ้าพวกพี่สนับสนุนผมนี่ ผมจะได้มีงบไปซื้อเหรียญแพงๆมารีวิวให้พี่ๆดูนะครับ เอาวันนี้ผมก็จบรีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.